คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เด็กอายุไม่ถึง 18 ปีควรได้รับคำแนะนำและไม่สนับสนุนให้เล่นพนันนะจ๊ะ
กราบสวัสดีครับกับผมเฮียโชคทะลุรวยกินน้ำเก๊กฮวยมาแล้วนะครับ <laughs> มาแล้วนะครับผมเฮียโชคเด้อเฮียโชคคนดีคนเดิมเพิ่มเติมคนจังไรคนอะไรไม่รู้โถไอโชค <laughs> นะครับนะไม่อยากให้เครียดนะครับผมมาดูเฮียโชคอยากให้มีแต่รอยยิ้มนะครับผมเฮียโชคเหมือนเดิมวิถีแห่งกิเลนเด้อกิเลนกิเลนกิเลน รอบที่แล้วแม่งก็จะหมานไม่หมานไม่รู้นะครับรอบนี้ก็ต้องหมาน <laughs> นะเพื่อไปกันเลยเพื่อไปกันไม่เสียเวลานะครับเสียเวลาเสียอะไรก็ช่างไป <laughs> มา เสียงเฮียโชคเป็นไรเนาะวันนี้ <laughs> มานะครับนะวันนี้เฮียโชคจะมาจัดในเงินทุนน้อยเด้อ421 บาทเอาสัก400ป่ะเงินทุน400นะวันนี้นะ เฮียโชคจะจัดเงินทุนที่400 บาทเด้อ400 บาทนะครับวันนี้นะ bet เท่าไหร่ดีนะ bet 6 bet 16 บาทก่อนอันดับแรกเพราะว่า เผื่อเฮียโชคจะบวกเอาสัก500 1,000ก็อิ่มแล้วไปถอนไปใช้นะวันหนึ่งโอ้โหถ้าคนเราไม่ใช้เงินเยอะ1,000ก็อยู่ได้แล้ว นะ เอาไปกันเลยนะครับผมกดเองกดเองนะดอกนี้ มาในทุนน้อยนะวันนี้นะทุน400นะครับจะบวกเท่าไหร่นะเราไปดูกันเลยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดอะไรได้ก็กดให้เฮียโชคหน่อยนะ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปทำทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ เด้อเด้อเด้อด่าเด้อเด้อหนังเด้อ ไปกันเรื่อยๆนะครับผม bet 16 บาทเด้อจะบวกเท่าไหร่เนาะ วันนี้เนาะเงินทุน400เนาะเงินทุน400อย่างนิ่งนะท่านผู้ชมนะ เงินทุน400นะวันนี้นะ เราก็จะกดกันไปสั้นๆยาวๆนะครับผม วันนี้จะเข้าให้เฮียไหมเนี่ย จะมีมาให้เฮียไหมโอ้ยนิ่งกิ๊บ เฮ้ย มาหน่อยลูกเอ้ย 6.4 โอ้ยไปถึง10เลย
ไอ้สัส
สัตว์เฮ้ย เงินทุน400วันนี้จะมาทำคลิป <coughs> วันนี้เฮียจะมาทำคลิปทุนน้อยนะท่านผู้ชมนะ มันจะหมานจะเข้าให้เฮียไหมมันได้ ลุ้นกันไปยาวๆไหมเนี่ยท่านผู้ชมเขาก็รอดูนะ FC แฟนคลับนะรอดูเฮียนะ บางคนเขาอยากเล่นทุนน้อยนะดูว่าเฮียกดยังไงไปยังไงนะเอ้ย170แล้วหมาสี่แม่งเอ้ย <laughs> เอ้ย มึงเสียวยังไหนกับกูฮะ มึงเสียวยังไหนกับกู เอ้ย เอ้ย โอ้ยเสียวไหนกับกูวะแล้วเฮียจะต้องลดเบ็ดลงแล้วล่ะ <laughs> เอ้ยเดี๋ยวนะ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 ดูรอบนะสเต็ปเฮียนะ เดี๋ยวนะดูรอบก่อนมันต้องหมุนดิวะเฮ้ยวันนี้มันเป็นอะไรวะไม่หมานให้เฮียเลยไม่เข้าเลยนะ เฮ้ย นิ่งเป็น โอ้ยนิ่งเป็นไก่หลับเลยเฮ้ย มาให้เฮียหน่อยครับผม มาให้เฮียหน่อยเบ็ด8 บาท โอ้ยหนอโอ้ยหนอ โอ้ยหนอโอ้ยหนอดอกนี้43 บาทนะครับเบ็ด8 บาทเงินทุน400 บาท อยากอีก มาอีกลูกมาอีกมาอีกลูกมาอีก ดอกนี้มาอีกลูกมาอีกมาอีกมาอีกลูก เอาพันเดียวก็พอแล้วมือนี้เนาะ จะบวกจะลบจะหารจะคูณอะไรก็เท่าไหร่ก็ไม่รู้แหละ นะ แต่อยากได้บวกอ่ะ <laughs> เฮ้ยอ่ะ เฮ้ยโชคเอ้ย วันนี้จะเป็นเฮียโชคหรือจะเป็นไอ้โชคเนาะมีเงิน400เขาก็เรียกไอ้โชคแล้วตอนนี้ เหลือ135 บาทนี่เรียกไอ้สัตว์โชคเลยนะ <laughs> เฮ้ยเอ้ยเอ้ยขอให้เฮียหน่อยขอให้เฮียหน่อยให้เฮียหน่อยตัวเดียวโอ้โห โอ้โห โอ้ย เอ้ย 6.40 สตางค์งัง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  เอ้ย 0.8 เอ้ย 2.4 มาให้เฮียหน่อยอีกลูกเอ้ย ไปลูกไป ตัวเดียวตัวเดียวเฮียขอ เฮียขอ เฮียขอ เฮียขอตัวเดียวเอ้ยเต็มตีน เต็มตีนดอกนี้เต็มตีน เต็มตีนท่านผู้ชมเต็มส้นตีน <laughs> เต็มส้นตีน เต็มส้นตีนเฮ้ยดีใจหลายดอกนี้เข้า4 ดอกนะครับผม มา เอ้ยดีใจหลายเอาไป
พัมพะรำพัมพัมพัมพามพะรำพัมพามพะรำพัมพามพะรำพัมพามพามพามพะรำพัมพามพามพาม
<laughs> เบ็ด8 บาทนะครับเงินทุน400เขาให้เฮียหน่อยเลยเฮียขอร้องเถอะท่านผู้ชมเอ้ย4 บาท เฮ้ยคูณ4เอ้ยมาอีกมาอีกเอ้ยตัดเข้าไปตึ้งตึ้งตึ้งอัดเข้าไปให้เฮียหน่อย ตึ้งเข้าไปให้เฮียหน่อยท่านผู้ชมเอ้ย12 บาทคูณ7โอ้โห84 บาท มาอีกลูกมาอีกลูก49 บาทคูณ13 644โอ้โหดอกนี้กู หมานแล้วกูหมานแล้ว <laughs> ดอกนี้มาแล้วนะท่านผู้ชมนะเงินทุน400นะครับ ได้933แล้วทุย933แล้วนะ933 <laughs> ฟังโมโหดีดอกสุดท้ายนะครับผม <laughs> แล้วเอาดอกนี้ก่อนนะ814 บาทนะท่านผู้ชมนะดอกนี้นะ free spin นะครับผม bet 8 บาทตอนแรกก็ bet 16แหละสู้ไปสู้มาเลย ไป อีก5 ครั้ง คูณ16ไปลูกไป ยังไม่มานะยังไม่มานะอีก3 ครั้ง ไม่มาเฮ้ย มาหน่อยมาหน่อยโอ้ย โอ้ยทีเดียวขอหน่อยเฮียหน่อย โอ้ยได้800นะมโหรี ยังได้อยู่นะท่านผู้ชมนะ933 บาทนะครับเงินทุนอยู่ที่400บวกมา300 4 5 6 7 8เอ้ยบวก9บวกมา500นะท่านผู้ชม <laughs> ถอนก็ได้นะครับเดี๋ยวเฮียจะลองกดจิ้มอีกสักตา2 ตานะครับผม เดี๋ยวมีเศษไงมีเศษไงตาละ8 บาทไง ลองจิ้มดูลองจิ้มดูนะเผื่อมันหมานเข้านะครับแต่ตอนนี้ได้กำไร500แล้วเดี๋ยวจะไปถอนแล้วอิ่มๆแล้วเอา500ไปใช้ก่อนก็ได้ <laughs> นะ910 บาทเอ้ย44 บาท อยู่ว่าเข้าพันให้เฮียสมบอกอันนะ อันนะอันนะ เต็มตีนดอกนี้นะครับ1,067 บาท เฮ้ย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 ได้อีกแล้วนะโอ้โหกำไรโอ้โหโอ้โห ดอกนี้ พอครับผมพอมโหรี <laughs> นะครับนะขอบคุณนะครับผมที่กดที่ติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เฮียนะครับผมขอบคุณที่รับชมรับฟังเฮียมาตลอดเด้อครับเด้อจนจบคลิปเด้อขอบคุณนะครับผมวันนี้ก็บวกแล้วเอาเงินมา400บวกมาเท่าไหร่เนี่ย5 6 7ไอ้4 5 6 7 8 9 10 11 700บวกอีก700นะวันนี้นะอิ่มแล้วพอแล้วได้เงินใช้แล้วนะครับวันนี้ก็ขอบคุณนะครับผมสวัสดีครับ